ไหวปะสบาย ไปเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่นับกูเลย แล้วหน้าอย่างโลกอะเมื่อกี้
ไหนหน้ายังไงเมื่อกี้ เอาใหม่หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินหมูกระทะวัดดวงกันค่ะทุกคนที่บอกว่าวัดดวงก็เพราะว่าเราจะจับฉลากวัตถุดิบแล้วก็จับฉลากน้ำจิ้มแต่เราไม่ได้กินเองนะคะเพราะว่าดวงของเราเพื่อนก็จะได้กินค่ะวันนี้เรามีเพื่อนมาด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาทำคลิปกินคนเดียวมันก็เหงาตอนนี้สถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วเราก็เลยชวนเพื่อนมาทำคลิปค่ะนี่ก็คือเจนสุดสวยหรือว่าเจนสวยนั่นเองฉายานะคะ
เจนสวย
เจนสวยดาวดวงใหม่แห่งวงการ TikTok ค่ะสามารถติดตามเจนได้ที่ไหนคะน่า
TikTok J A N E S O U Y ค่ะที่อ่านว่าเจนสอย
เจนสวยไม่ได้เจนสวย
เข้าใจผิดมาตลอด
ไหนดาว TikTok ขอ step สักทีสิคะห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ด
เฮ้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  เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดดวงกันดีกว่าค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปวัดดวงแล้วก่อนที่จะไปกินเนี่ยฝากทุกคนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราไปถึง สองแสน subscribe เร็วๆนะคะขอบคุณค่ะมาค่ะวัตถุดิบของเราวันนี้มีสิบอย่างสิบน้ำจิ้มค่ะทุกคนปลาหมึกปูอัดเนื้อไก่ทอดมันเนื้อหมู โบโลน่าแหนมไส้กรอกกุ้งแล้วก็เบคอนสิบอย่างน้ำจิ้มก็จะมี
น้ำมะนาวสังขยาไข่ดิบน้ำจิ้มเย็นตาโฟ
อืม
น้ำปลาร้ากะปิ
อืม อืม
กะทิ
อ่า
นมข้นหนึ่ง
อ่า
น้ำจิ้มซีหนึ่ง
สีอะไร
ซีฟู้ด
เอ้ ย
อ่ะ basic basic น้ำจิ้มสุกี
อะไรอ่ะ สุกี้ค่ะ
้
โอเคมามาเริ่มวัดดวงกันเลยเป่ายิงฉุบใครจับก่อนอยากยิงอยากปักเป่ายิงฉุบอันแน่ เราได้จับก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเจนกินค่ะและวัตถุดิบของคุณเจนอย่างแรกนั่นก็คืออุ้ยวัตถุดิบดี
อะไร
เนื้อไก่
อ่าได้อยู่ได้อยู
ก็ก็ตากตากเอ้ยเนื้อไก่ต้องจิ้มกับอะไรคะทุกคนลุ้นๆ
่ ลีลาจริง
นี่ค่ะทุกคนปลาร้า
เอ้ยได้อยู่ได้อยู
เนื้อ่ไก่จิ้มกับปลาร้า เดี๋ยวปิ้งให้นะเพื่อนหมูกระทะบ้านนี้ก็จะเป็นแบบกระทะจริงๆไหนดมซิปลาร้านี่ของจริงลองลองลองดื่มดู เฮ้ย อันนี้คือเนื้อไก่นะคะทุกคนนี่ เราโอ๊ย
อุ้ย
อุ้ยเพื่อนขอโทษ
นั่น ดูดิได้แจ่มได้ เอ้ยกลิ่นดีกลิ่นด
นี่ต้องเป็นคนจิ้มให้เพราะว่าถ้าเจนจิ้มเองอ่ะเจนก็จะจิ้มหน่อย
ี เออ <laughs> รู้ทัน
โอเคสุกแล้วนะคะทุกคนนี่ ไหนไหนไหนขอน้ำจิ้มไปค่ะ
น้ำจิ้มสุกี้
no น้ำจิ้มปลาร้าปลาร้าปลาร้าเดี๋ยวเป่าให้ด้วย
<laughs> เฮ้ย กลิ่นปลาร้าแรงอยู่นะ
ตอนแรกกะว่าจะเอาชิ้นเล็กๆให้มัน
นั่น
เอาชิ้นใหญ่ดีกว่าทุกคน
แจม เขาขอโทษ
<laughs> นี่ค่ะเนื้อไก่แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะทุกคน
<laughs> ได้อยู่
เอาลงไปอย่างนี้
เออ พอพอแล้ว
อ่ะเพื่อน
อืมอร่อย
จริงเหรอ
จริง
อ่ะมา
เฮ้ยดีเลย
อะไรอ่ะปลาหมึกไม่ได้เป็นแบบซีฟู้ดซีฟู้ดปลาหมึกก็ต้องซาทุกขอให้ได้น้ำจิ้มซีฟู้ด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 
ปลาหมึกนี่ขอกินเองได้ปะ เฮ้ยมันมากับดวงว่ะ
เฮ้ยทุกคนได้น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาหมึกค่ะอ่ะทำให้ทำให้กินหน่อยนะอุ้ย
อุ้ยน่ากินอ่ะ
รู้สึกดีมีคนทำให้
นี่น้ำจิ้มซีฟู
ไม่นะสังข้ยา
ด มันสีเขียวเหมือนกันแจ่ม
อืม
โอ้ my god
ปลาหมึก ปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากถึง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 ไม่ได้ไหม
เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ
ร้อนปะเนี่ย
เปล่าอ่ะ
โหกลิ่นซีฟู้ดทำไมมันแปลกๆวะว้าว
อืม
ไข่อร่อยมากเลยค่ะทุกคนไอเจนทุกคนเจนกี่กองอ่ะเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อยเว้ยแต่ว่าไก่น้ำปลาร้าเมื่อกี้เด็ดกว่า
จริงเหรอ
จริงอ่ะไม่เชื่อ
เฮ้ยเจนหน้ามันจริงจังมากอะทุกคนเมื่อกี้ นี่นะคะ อุ้ยขำอะไร
เอ้ามันอร่อยไง
อ๋อเหรอ
เออ แซ่บเลย
อันต่อไป มึงออกไปไกลๆกูเมตรหนึ่งเลย
กุ้ง อะไร
มึงได้โคโรนา
ตลกตลกเลยแจมโบโลน่าแหม
โบโลน่าต้องได้จิ้มกับ
อะไรอ่ะ
น้ำเย็นตาโฟโบโลน่ากับเย็นตาโฟค่ะหนึ่งสองสาม
อร่อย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 
จริงเหรอ
จริง
ขอชิมหน่อยอู้เนี่ยหลงกลตลอด
<laughs> ลอง
จิ้มนะคะทุกคน
อยากกินอีกเลยอ่ะ
อืม อืม
นึกว่ามันจะเปรี้ยวๆเนาะไม่เปรี้ยวเลย
อืม ขอให้ได้เนื้อหมู
ทอดฉัน
ทอดมัน
<laughs> ปีกะปิกะปิกะปิสาธุกะปิน้ำมะนาวมาเลย กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
กินอะไรอ่ะ
มึงกลิ่นไหมอ่ะ
โอ้โหเจน
หนึ่งสองสามกลิ่นน้ำมะนาว
มาต่อ เพื่อนฉันจะได้กิน
จุ้ง
เนื้อหมูออกไปแล้ว จิ้มกะปิเมื่อกี้เนื้อไก่
สุกี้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 อ่ะ
จิ้มปลาร้า น้ำจิ้มสุกี้จริงๆด้วยอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
อันเนี้ยน้ำจิ้มสุกี้ลองดูอันเนี้ยสูตรใหม่
สุกี้หรือเปล่า
<laughs> เนื้อหมูนะจ๊ะเนื้อหมูนี่ค่ะทุกคน ร้อนปะ
อร่อยมากไม่ให้กินเอามานี่เลย
<laughs> ทุกคนเจนได้กินของดีอ่ะ
อร่อยมากค่ะทุกคนมาต่อเลยเฮ้ยเราลองน้ำจิ้มมั่งก่อนดีกว่ากาปิกาปิกาปิ
เจ
เฮ้ยสังขยาสังขยาเข้ากับอะไรดีนะ
ปูอัดดีสุดปูอัดดีสุดทุกคน
แหนมแหนมไอ้เจ้าแหนมเฮ้ย
เฮ้ยเบคอนทุกคนนี่เบคอนจิ้มกับสังขยานะคะ
เบคอน เหมือนไอติมเลยอะ
<laughs> โอ้ ควักขนาดนั้นช้อนตักเลยไหม
เอ้าได้หรอ
<laughs> ไม่ใช่ สังขยาจะหมดถ้วยอยู่แล้ว
เฮ้ยดูดิไม่หกเลย
เบคอนเนี่ยมันแผ่นบางแค่นี้แล้วดูเจนมันจิ้มเป็นก้อน
เขาเรียกว่าสังขยา
โอ๊ยพอแล้ว อันต่อไปดีกว่าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เจนได้ปูอัดอ่ะกะปิบอกเลยกะปิน้ำกะทิปูอัดจิ้มน้ำกะทิค่ะทุกคนมาเพื่อนไหนเอากะทิมาดิทุกคนค่ะปูอัดจิ้มน้ำกะทิค่ะ
เออ เนี่ย เออ
บิดชิมครีมจุ่มกะทิเอ
เออถ้าเป็น
อ เป็นไง
อร่อย
อร่อยอีกแล้วเหรอ
อร่อยอร่อย
ไม่เชื่อจับจับ
อ่า
ไอ้ไส้กรอกชีสไส้กรอกชีสกับอะไรเราได้กินไส้กรอกชีสกับ
เนี่ยเนี่ย โชว์เลยเดี๋ยวถือถือรอเลยอะ มาสุกแล้วอันนี้คือ กะปิ หนึ่งค่อยๆกัดให้ทีละครึ่งให้ทีละครึ่ง ทีละครึ่ง ไหวปะไหว สบายแจมเหลือครึ่งนึง สบายสบายสบาย ตรงไหนวะ ไปเลย ทำไม
ไม่ไหวจริงๆทุกคน
ไม่กินน้ำ
ไส้กรอกชีสก็คือเค็ม กะปิก็คือแบบเค็มมากต่อไปเจนจะได้กินอะไรเอ้ยเราจับ
เหรอเออ กุ้งกุ้ง
เหลืออะไร
แหนมกับกุ้ง
เฮ้ยอุ้ยเจนได้กุ้งอ่ะ
yes
เจนได้กุ้งอ่ะทุกคนและเจนได้ไข่ดิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะทุกคนมันเหลืออย่างละอันเป็นของแจมแล้วล่ะ
กะปิกะปิไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำจิ้มสุดท้ายก็คือนมข้นนะคะแล้วก็แหนม มาเดี๋ยวเราจะปิ้งพร้อมๆกันเลย
อือหือ ข่าวเลย
แหนมแล้วก็
เกิ
กุ้ง
ง
เดี๋ยวผัดกันป้อนเลยนะเพื่อนโอเคปะ
ได้อยู่แล้ว
และที่คีบเนี้ยก็ติดกะปิ แล้วก็มาคีบกุ้ง กุ้งกุ้งมันไม่ต้องสุกมากหรอกมั้ง
สุกเถอะไข่ดิบแล้วเอาไข่ไปทำให้สุกแล้ว
ไม่ได้สุกแล้วไหม้เลยทุกคน
นี่อันนี้ของข้า อันนี้ของเอง
โอ้ยกุ้งกับไข่ดิบนะคะเจนได้กินแล้วก็
แหนมกับนมข้น
แหนมกับ นมข้นจำได้กินนะคะอาจุ่มพร้อมกันค่ะนี
โหยแจ่ม
อ่ะเพื่อน
อ่ะได้ได้
อืม
อืมไม่แย่ไม่แย่อร่อย
จริงเหรอจริงเหรออีกแล้วไม่เอาไม่อยากรู้
เฮ้ยแต่จริงจริงเห็นไหมเอ
โอ้โห โอ้โห่
ย
พอแล้วมั้ง
อ่ะพอแล้วพอแล้วไม่เย็นแล้วเอ้ยไม่
มันไม่เหลือความเป็นแหนมแล้ว
มันเป็นซ่อนเปรี้ยวไง
แหนม แหนมนมข้นเหรอ
แดม อ้าวล้างคอล้างคอล้างคอหน่อยล้างคอหน่อย ล้างคอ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  <laughs> เดี๋ยวให้กินกุ้งหนึ่งตัว
กุ้งจิ้มอะไรนมข้นเหรอ
กุ้งจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ไงซีฟู้ดก็ได้ให้เลือกให้เลือกล้างคอล้างคอ
แหนมจิ้มนมข้นมันเข้าปากไปอ่ะ มันหวานใช่ปะ
อือหือ
ที่ทำอะไรอีกเนี่ย
ให้มึงกินไง
ทำให้เหรอ
เออทำให้
ใจดีเหรอ
ใจดี
สงสารเหรอ
สงสาร
ทุกคนคะเจนใจดีมากเลยค่ะ
อ่ะกินกินกิน
เจนจะให้เราล้างปากด้วยการปิ้งกุ้งแล้วก็ให้น้ำจิ้มสุกี้เราค่ะ มันกินเองอะทุกคนทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
<laughs>
ไปแล้วดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไล
กุ้งมีอยู่นะ
ค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะฝากติดตาม TikTok เจนด้วยนะคะชื่อก็เนี่ยค่ะขึ้นบังหน้าไว้ให้แล้วนะคะ
เจนสอยเจนสอย
ฝากติดตามของเราด้วยนะคะทุกคนนี่ขึ้นไว้สองช่องเลย
ห้าหกเจ็ดแปด
ถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะทุกคนแล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่าคลิปนี้สนุกไหมถ้าสนุกเราก็อาจจะมาทำอีกค่ะ บ๊ายบาย